รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้นำเสนอ พระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชนชาวไทยนั้น เป็นปัจจัยและพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงทรงสนพระราชฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ โดยโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดาร โดยที่พระองค์ทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ ทรงประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาลทุกแห่ง และทรงเยี่ยมเยียนโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ สนับสนุนให้มีอุปกรณ์การแพทย์ และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ยังทรงเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างมูลนิธิกาญจนบารมี ศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเนื่องในมหามงคลวโรกาสเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปีที่ 50 โดยพระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะกรรมการของโครงการกาญจนบารมีดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้น เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2540 ค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ และเพื่อสนับสนุนส่งเสริมป้องกันควบคุมโรคมะเร็ง โดยมุ่งเน้นรักษาผู้ป่วยทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ และเพื่อให้ทุนการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง รวมถึงเพื่อเป็นกองทุนสำหรับการสนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ และพัฒนาบุคลากรของศูนย์ควบคุมโรคมะเร็งส่วนภูมิภาคที่อยู่ในความรับผิดชอบค่ะ โดยร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะ